หลังยาชู หลังจาซีเจีย ลังคาโสกะ เลงกาสุกะ ลังกาสุกะ คำเรียกหลากหลายแตกต่างกันไปตามแต่ละภาษาและช่วงเวลา แต่ชื่อเหล่านี้ต่างหมายถึงนามเมืองของรัฐสำคัญเมืองเดียวกัน ในดินแดนแถบแหลมมาลายู ซึ่งรู้จักกันดีในปัจจุบันนี้ว่า ปัตตานี ตั้งแต่ครั้งอดีตกาล ดินแดนแถบแหลมมาลายูต่างเติบโตและรุ่งเรือง อันเป็นจุดบรรจบของบรรดาพ่อค้าชาวจีนฝั่งตะวันออก และพ่อค้าชาวอินเดียทางตะวันตก หลักฐานทางโบราณคดีบ่งบอกว่า ดินแดนแถบนี้ปรากฏชื่ออยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ช่วงพุทธศตวรรษที่ 9 ก่อนจะถูกผนวกเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรศรีวิชัย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 และเป็นหัวเมืองที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยา ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 ปัตตานี เมืองใต้ชายแดนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่ส่งผ่านช่วงเวลาอันยาวนาน ผสานกับลักษณะทางสังคม และประชากรที่มีความโดดเด่นแตกต่างจากภูมิภาคอื่นของประเทศ ส่งผลให้ปัตตานีเป็นหนึ่งในจังหวัดน่าอยู่ไม่ด้อยไปกว่าเมืองอื่นๆ ของไทย ยืนยันได้จากคำขวัญประจำจังหวัดว่า เมืองงามสามวัฒนธรรม ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตา ปัตตานีสันติสุขแดนใต้ หนึ่งในสามจังหวัดใต้สุดแดนสยามแห่งนี้ เป็นแหล่งรวมของประชากรหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน และมาลายู กว่า 660,000 คน และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปี โดยประชากรส่วนใหญ่ ราวร้อยละ 86 นับถือศาสนาอิสลาม นอกจากนี้ยังประกอบด้วยประชากรที่นับถือศาสนาพุทธและคริสต์อีกจำนวนมาก ซึ่งต่างอยู่ร่วมกันด้วยความสันติสุขนานนับศตวรรษ แม้ปัตตานีจะเป็นจังหวัดขนาดเล็กที่มีเนื้อที่ราว 1,940 ตารางกิโลเมตร แบ่งหน่วยการปกครองออกเป็น 12 อำเภอ 115 ตำบล 642 หมู่บ้าน แต่มูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดปัตตานีร่วม 20,000 ล้านบาท โดยผลิตภัณฑ์ในภาคการผลิต โดยเฉพาะสาขาการประมง มีสัดส่วนมูลค่ามากที่สุด นอกจากนี้ สินค้าจากภาคการเกษตรยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเกื้อหนุนให้เศรษฐกิจของปัตตานีมีความแข็งแกร่ง เช่น ยางพารา ข้าว ปาล์มน้ำมัน รวมไปถึงไม้ผลพันธุ์ดีที่มีคุณภาพ สามารถส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศ และจำหน่ายภายในประเทศ ถึงปัตตานีจะไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่ด้วยความกลมเกลียวของผู้คน และความกลมกลืนทางวัฒนธรรมนี้เอง จึงเป็นที่มาของประเพณีความเชื่อเก่าแก่ เช่น ประเพณีแห่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ประเพณีแห่นก ประเพณีลากพระ ประเพณีแห่ลาซัง การเข้าสุนัต รวมถึงการละเล่นที่หลากหลายสวยงาม แปลกตา อย่างมะโย่ง ลิเกฮูลู ซีละ และรองแงง ปัตตานียังมีมนต์เสน่ห์ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวอันหลากหลาย ดึงดูดผู้มาเยือนทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้หวนมาเยือนครั้งแล้วครั้งเล่า โดยเฉพาะศาสนสถาน เช่น มัสยิดกลาง ซึ่งถอดแบบความงดงามมาจากตัวอาคารทัชมาฮาลอันเลื่องชื่อ มัสยิดกรือเซะ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนเก่าแก่สูงเกือบ 7 เมตร โดดเด่นด้วยเสาทรงกลม แนวกอธิกของยุโรป เป็นที่ศรัทธาของคนในพื้นที่ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ที่ผู้คนเชื้อสายจีนทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้บูชา ในตำนานอันศักดิ์สิทธิ์ร่วม 4 ศตวรรษ และวัดเก่าแก่อายุ 300 ปี วัดช้างให้ ซึ่งมีประวัติร่วมกันกับหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความงดงามในสถาปัตยกรรมโบราณ ไม่ควรพลาดที่จะมาศึกษาอาคารบ้านเรือนเก่าแก่ที่ยังมีให้เห็นอยู่ทั่วไป เช่น สถาปัตยกรรมทรงคลาสสิกของวังยะหริ่ง เรือนไม้เก่าแก่ และหลังคาปั้นหยาของวังสายบุรี รวมทั้งบ้านเรือนเก่าแก่ที่มีร่องรอยของสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกผสมผสานกับศิลปะตะวันออกเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน นอกจากนี้ ความงามทางธรรมชาติของปัตตานีก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เทือกเขาสันกาลาคีรี สูงตระหง่าน ก่อกำเนิดป่าเขาเขียวครึ้ม และน้ำตกสวยงามมากมาย ที่ควรค่าแก่การท่องเที่ยว ได้แก่ อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาว น้ำตกโผงโผง น้ำตกอรัญวาริน เช่นเดียวกับหาดทรายขาวละเอียด และทะเลสีคราม เหมาะกับวันพักผ่อน เช่น หาดวาสุกรี หาดแคแค หาดราชรักษ์ หาดชลาลัย หาดตะโละกาโป เมื่ออิ่มเอมใจจากแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายแล้ว ก็ถึงเวลาของความอิ่มอร่อยในอาหารพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น นาซิดาเก ไก่กอและ โรตีมะตะบะ รอเยาะ และซอเลาะพริกหยวก ทุกเมนูล้วนเป็นตำรับพิเศษตกทอดกันมาของชาวปัตตานี แต่กลับหาซื้อได้ง่ายในทุกมุมเมือง สำหรับผู้ที่ต้องการโอกาสทางธุรกิจ ปัตตานียังเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษที่นักลงทุนไม่ควรมองข้ามโอกาสที่จะได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากภาครัฐ และเป็นประตูด่านแรกที่จะเปิดกว้างสู่ประชาคมอาเซียน และตลาดสินค้าฮาลาลระดับโลก จากประวัติศาสตร์อันยาวนานนับพันปี ความเป็นมิตรของคนตานี บนพื้นฐานของทรัพยากรทางธรรมชาติอันอุดม และเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง วันนี้ ปัตตานีพร้อมแล้วที่จะรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยว ที่ต้องการชื่นชมในความงดงามที่ผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัว Selamat datang ke Pattani.